โอ้โอ้แม่แม่ดูค่ะกำลังเตรียมตัวล้างผลไม้ดูค่ะ <laughs> น้องนางยกขาน่ารักด้วยนะ นางทำอะไรลูกโอ้หนูอยากกินพ่อจ๋าหนูหิวแล้วโอ้หนูนอนรอโอ้ยกขาสูงมากน้องนางโอ้หนูนกขาโอ้หนูนอนรอพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูหิวแรงโอ้ยหนูอยากกินผลไม้แรงค่ะแม่แม่ดูค่ะพ่อกับแม่กำลังเตรียมผลไม้ให้น้องมินนี่นะคะน้องมินนี่ตีลังกานอน โอ้โอ้แม่แม่ดูค่ะกำลังเตรียมตัวล้างผลไม้ดูค่ะ <laughs> น้องนางยกขาน่ารักด้วยนั่งเองเลยนะคะดูหมุน แม่แม่ดูค่ะดูค่ะเอาเดี๋ยวแม่แม่ว่าน้องนิกพูดโอเวอร์อ่ะน่ารักด้วยโอ้ยเนาะนี่เลยนะคะกำลังเตรียมตัวกำลังล้างผลไม้ค่ะแม่แม่น้องมินนี่ค่ะนั่งลงเองเลยยกขาน่ารักด้วย <laughs> ไม่ต้องสั่งนะคะแค่เราล้างผลไม้ยังไม่เสร็จลูกจ๋าอย่าเพิ่งหมุนลูกมันจะเหนื่อย
อะไรนอนหลับยังไงนอนหลับดึงเชือกยังไงนอนหลับยังไง
นะคะ รอก่อนรอก่อนเราล้างผลไม้นานค่ะแม่แม่หนูต้องล้างประมาณ3น้ำนะคะจึงจะให้น้องกินได้แล้วทีนี้ก็แบบว่าด้วยความที่เขาอยากกินเนาะแม่แม่ค่ะก็รอแป๊บหนึ่งด้วยลูกด้วยแม่ก็เร่งมืออยู่นะคะ
อะไรนอนหลับยังไงอันนอนหลับเชือกเชือก
เนาะโอ้เป็นอะไรอีกลูกเป็นอะไรอีกเป็นอะไรอีก
นอนหลับดึงเชือกอะไรนอนหลับยังไงโอ้
โอ้ยรอผลไม้พ่อจ๋าแม่จ๋านานเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเนาะแม่แม่ดูค่ะเขาทำของเขาเองเลยนะคะ
นอนหลับเชือกนอนหลับยังไง
น่ารักแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยอะไรที่เป็นเขานี่จะน่ารักมากเลยดูค่ะดูเขาหมุนดูเขาหมุน
กรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ด
เออ
เอว
เดิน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 ดูขาหลังดูขาหลังดูหมุนงวงค่ะแม่แม่
งัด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  เรายังไงเรายังไงเอว งัดงัด
บดยาบดยาบดยา
งัด งัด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 ฮึบเอวเราเร็วฮึบฮึบเอว
เอาเคาะปากเคาะปากเคาะปากขอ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 ค่ะอันน่ารัก นางทำอะไรลูกโอ้หนูอยากกินพ่อจ๋าหนูหิวแล้วโอ้ยหนูนอนรอโอ้ยยกขาสูงมากน้องนะโอ้หนูนกขาโอ้หนูนอนรอพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูหิวแรงโอ้ยหนูอยากกินผลไม้แรงค่ะแม่แม่ดูค่ะพ่อกับแม่กำลังเตรียมผลไม้ให้น้องมินนี่นะคะน้องมินนี่ตีลังกานอนหลับรอแล้วค่ะอยากกินแรงค่ะ <laughs> น้องนางงอนแล้วค่ะแม่แม่ค่ะพ่อกับแม่ช้าเหลือเกิน หันก้นให้งอนแล้วงอนแล้วโอ้ <laughs> งอนเด็กน้อยงอนนะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> โอ้ยหนอลูกเนาะโอ้ยนี่เขาว่าเดิมแม่แม่ค่ะเขาทำของเขาเองเลยนะคะเขาแสดงลีลาท่าทางของเขาเองเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็เพิ่งแต่หั่นผลไม้เสร็จนะคะบวกกับพ่อแสนเขาดื่มน้ำอยู่อ่ะอาศัยยาออกเลยพ่อจ๋าเสร็จแล้วน้องนางได้กินแล้วลูกจ๋า โอ้ยเนาะคนหิวแล้วเนาะค่ะแม่แม่ FC นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ้าคนสวย สักครู่จ้า ดูสายตาค่ะแม่แม่มองไม่ห่างไม่กระพริบตาเลยนะคะแม่แม่ดูค่ะไม่กระพริบตาเลยค่ะ
ตั้งใจทำอะไร
หิวหิวดูเข้าปากโมโหโมโหหนูหิวแรงหนูหิวแรงเอ้ยหนูหิวแรงหนูโมโหหนูโมโห เอ้ยเนาะ
ล้างมือก่อนเร็วมาล้างมือก่อนเร็วมานี่เร็ว
ล้างมือก่อนมีแต่โคลนนะตาอ้วน มือเปื้อนแล้ว
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนนี่เรามา
มือเปื้อนแล้วล้างมือก่อนค่ะแม่แม่งวงเปื้อนนะคะเวลากินผลไม้น่ะ ล้างมือก่อน <laughs> โอ้ย ตีลังกาค่ะแม่แม่นอนกลับไปกลับมาไม่รู้กี่ตลบนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะมาลูกมามามากินผลไม้มามาแล้วมาแล้ว นะใครอยากกินผลไม้ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พันนิพานะคะขอบพระคุณคุณแม่ที่เอ็นดูน้องมินนี่กับพ่อแสนสุขนะคะ ผลไม้เกือบเต็มกะละมังเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะแซ่บหลายค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่พันนิพาซีเฮเลอร์นะคะ คุณแม่ FC จากเยอรมนีนะคะเพื่อนของคุณยายเบนขอบพระคุณคุณแม่ที่สนับสนุนให้กำลังใจน้องมินนี่นะคะวันนี้น้องก็อยากกินมากๆเลยนะคะสำหรับผลไม้เพราะว่า น้องนิกไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้บ่อยๆเนาะค่ะแม่ๆน้องก็จะอยากกินมากเลยนะคะต่อไปเป็นพ่อแสนสุขค่ะถือทางนี้ก่อนไม่ได้
ครับก่อนครับไปสมัย
พ่อแสนขอบคุณแม่พันนิพาด้วยครับ
ดึงได้ละสาธุดึง
<laughs> ครับดึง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 ครับไปไป
ได้ละฮึบฮึบ สาธุ
พ่อจ๋าเดินขึ้นไปนะครับอันนี้ตรงนี้ โอเคครับผม งาม <laughs> แซ่บหลายค่ะน้องอ้วนได้เคี้ยวไหมนั่น <laughs> อ้วนเวลาได้กินของอร่อยจะไม่ค่อยเคี้ยวนะคะแม่แม่ จะกินแบบบึบบับบึบบับกลืนเลยนะคะ ดูพุงปลิ้นออกค่ะ พ่อแสนกินอยู่ทางนี้นะคะ ระยะเวลาในการล้างผลไม้ก็ไม่ค่อยนานนะคะแม่แม่ประมาณ เกือบ20 นาทีเนาะ <laughs> นานไหมอะเพราะว่าน้องนี้จะล้างทำความสะอาดแบบอย่างดีเลยนะคะแบบว่าเราจะล้างหลายๆน้ำด้วยความที่เราอยากให้มันสะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้เนาะค่ะเนาะแม่ๆนะคะเราก็แบบอยากให้ลูกๆได้กินอาหารที่ สะอาดและปลอดภัยนะคะคุณแม่ท่านสนับสนุนมาท่านก็อยากให้ลูกๆได้กินของดีๆเนาะเราซื้อมาเราก็ แบบทำแต่อะไรดีๆให้กับลูกนะคะผู้ให้ อิ่มใจผู้รับอิ่มท้องนะคะ <laughs> ขอบพระคุณคุณแม่พันนิพามากๆเลยนะคะที่เอ็นดูเจ้าหมูอ้วนขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะมีโอกาสก็อยากเรียนเชิญคุณแม่กับคุณยายเบนมาหาน้องอ้วนเร็วๆนะคะจะได้กอดตัวน้อยๆดูค่ะความจริงคุณยายฝาก ทุเรียนด้วย แต่ว่าฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกตลาดเขาไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวรอดูเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แม่ๆ ช่วงนี้ถนนในบ้านดินก็จะเปียกหน่อยค่ะ ด้วยความที่มันตกตลอดเลยนะคะ ฝนตกแบบว่าทั้งวันทั้งคืนเลยอะค่ะ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มซานะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ แม่ๆ ค่ะนะคะ ช่วงนี้ ผลไม้เยอะนะคะนี่ กินอย่างแซ่บเลยน้องอ้วน <laughs> คุณแม่จัดเต็มให้ น้องนิดก็จัดเต็มเลยนะคะ กะละมังนี้ไม่ได้น้อยๆ นะแม่ๆ ค่ะ โอ้ เคี้ยวไหมล่ะลูก เคี้ยวหน่อยเด้อ หน้าก็จะเปื้อนๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าตีลังกาค่ะแม่ๆ <laughs> แซ่บหลาย เขากินแซ่บ ดูพ่อแสน ดูพ่อแสนนะคะแม่ๆ เวลาได้ของกินของอร่อยเนี่ย จะไม่มีใครสนใจใครนะคะ ต่างคนก็จะต่างกินค่ะ <laughs> จะไม่มีใครยุ่งใครทั้งสิ้นนะคะ ผลไม้นี่คืออาหารอันโอชะของลูกๆ เลย แต่ว่าก็เป็นอาหารเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริม ไม่ใช่อาหารหลักนะคะ แต่ว่าให้เขาได้กิน ถ้าได้กินทุกวันก็จะดีนะคะ วันละนิดวันละหน่อย ขอบพระคุณแม่ๆ ที่เอ็นดูเด็กๆ นะคะ ดูน้องนางตัวอ้วนๆ ค่ะ ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ แล้วก็แบบว่า วันนี้คุณหมอมาฉีดยาเนาะ คุณหมอว่า 7 ปีจริงหรือเปล่านะคะ ทำไมตัวใหญ่จัง ตัวอ้วนจัง น้องนิดก็ได้บอกคุณหมอไปว่า น้องมินนี่เนี่ยเขาได้อยู่กับแม่กินนมแม่ถึงอายุ 3 ปี 6 เดือนนะคะ คุณหมอก็อู้นานมากแล้วก็ดีมากนะคะ คุณหมอก็สนับสนุนที่น้องได้กินนมแม่นานขนาดนี้นะคะ เกือบ 2 เท่าของช้างเด็กบางเชือกเลยเนาะตาอ้วน บางเชือกนะคะ แม่ๆ เกือบ 2 เท่าของเขาเลยนะคะ แต่ว่าก็ได้กินนานจริงๆ ค่ะ แม่ๆ พูดถึงอะ เพราะว่าแบบเขาอยู่ด้วยกันกับแม่เขานานด้วยแหละนะคะ ทีนี้เวลาได้กินนมแม่เยอะก็อาจจะแบบตัวเกินเกณฑ์เพื่อนๆ เขานิดหน่อยนะคะ <laughs> ไม่น่าจะนิดหรอกมั้งเนี่ย แบบบอกคุณหมอว่า 7 ปีจริงๆ ค่ะ คุณหมอไม่เชื่อนะแม่ๆ เขาก็อาจจะคิดไปประมาณ 8 9 ปี 10 ปีอย่างนี้แหละเนาะตาอ้วน ประมาณนั้นแหละนะคะ แต่ว่าตามพิมพ์ตามใบเกิดนี่ 7 ปีจริงๆ นะคะ แม่ๆ 7 ปีจริงๆ แต่อาจจะแบบตุมุกว่าเพื่อนๆ เขาหน่อยนะคะ <laughs> ตุปุตุปุอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่นิสัยยังเด็กมากค่ะ แม่ๆ นิสัยคือแบบว่ายัง เด็กอะน้องตาอ้วนยังแบบร้องหาพ่อร้องหาแม่ เวลาอยากกินก็ตีลังกาลงนอน เวลาอยากเล่นก็ใช่ก็คือตีลังกาเล่นคือ ใช่เขายังเด็กอยู่มาก แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาอาจจะใหญ่กว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนิดหน่อยนะคะ
เขาเล่นเหมือนเด็กมากเลย
เออแต่เขาเล่นเหมือนเด็กความคิดความอ่านเขาเนี่ยคือยังเป็นเด็กที่ร้องไห้หาพ่อแม่อยู่เลย ใช่ ยังเป็นเด็กงอแงอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่แต่ว่า ร่างกายเขาอาจจะแบบตัวใหญ่ แต่ว่าในความคิดเขายังเด็กมากนะคะ น้องมินนี่ เหมือนแม่แม่แซวมาว่าเด็กโข่งนะคะ เด็กโข่ง <laughs> ตัวใหญ่กว่าเพื่อนก็จริงแต่ว่าโอ้ยร้องไห้ติดพ่อติดแม่ค่ะนะคะน่ารัก น้องนิกก็ดีใจมากๆที่คุณพ่อคุณแม่รัก น้องมินนี่ด้วยการที่แบบว่าเขาเป็นเขาเองนะคะ ด้วยเอกลักษณ์ของเขาด้วยความน่ารักของเขาที่ไม่เหมือนใครนะคะ <laughs> แม่แม่ก็จะจำได้เลยแหละน้องมินนี่ใช่ไหมที่อยากกินอะไรแล้วก็นอนลงเลยนะคะ เหมือนเวลาเราพาเขาไปเดินเล่นเวลาเขาเหนื่อยๆเขาอยากนั่งเขาก็นั่งท่าเขาเองเลยนะคะ แม่แม่ก็คือเดินต่อไม่ไหวก็คือนั่งก็คือนั่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่ารักรักรักครอบครัวค่ะแม่แม่ถ้าเป็นคนก็คนรักครอบครัวเลยเพราะติดพ่อติดแม่มากนะคะ อยู่กับใครก็รักเขาไปหมดค่ะ จิตใจดีไม่ทำร้ายเพื่อนนะคะ ไม่ทำร้ายใครด้วยค่ะ แม่แม่กับคนก็ไม่ทำนะคะ คือได้รักใครก็คือรักสุดหัวใจนะคะ ใช่ ไม่ว่าจะคนไม่ว่าจะช้างด้วยกันนะแม่แม่น้องนางอะแต่ถ้าให้ทำร้ายเพื่อนไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่ทำร้ายใครแน่นอน นะพ่อแสนกินอยู่ทางนี้อุ้ยทางพ่อแสนแสงมันลงอะค่ะแม่แม่แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ พระอาทิตย์ ตกดินไปแล้วแต่ว่าฟ้ามันมืดมืดมัวมัวอากาศมันบดบดอะค่ะ เหมือนจะฟ้าเหมือนจะฝนนะคะ วันนี้ก็ได้กินของอร่อยขนาดนี้นะคะ ไม่ได้กินไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณแม่พันนิพาซีเฮเรอร์นะคะ ที่สนับสนุนให้กับลูกๆนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ เลยนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อคุณแม่ภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่า ถ้าหากผิดหรือถูกยังไงขออภัยด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ <laughs> ผลไม้เยอะค่ะ เด็กๆกินกันแบบฉ่ำใจแน่นอนนะคะ กินกันแบบว่าอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยที่จังหวัดสุรินทร์ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าว แล้วก็ฝนโปรยตลอดเลยค่ะ เขาว่าเป็นช่วงพายุนะคะ ทางนู้นอากาศเป็นยังไงบ้างอัปเดตกันหน่อยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ น้องนางกินหมดแล้วเหรอคะลูก อ๋อ ยังไม่หมดยังเหลือกล้วยค่ะ แม่แม่ยังเหลือกล้วย เออยังเหลือกล้วย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นตุงหงนะคะ เป็นต้นไม้เราก็ไปหาตัดมาให้ลูกๆค่ะแม่ๆเพื่อ จะเป็นให้เสริมภูมิคุ้มกันภายในร่างกายให้กับเขานะคะ เหมือนเรากินผักอย่างนั้นละค่ะแม่ๆเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นช้างก็เปรียบผักของช้างก็คือต้นไม้นะคะ แม่ๆส่วนพ่อแสนก็อยู่ทางนี้นะคะ อยู่ทางนี้กินอยู่ทางนี้พ่อแสนหมดแล้วครับพ่อจ๋า พ่อแสนกินหมดแล้วครับ นางก็กินหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณแม่พันนิพาซีเฮเรอร์มากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆตลอดไปนะคะ คุณแม่ แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ